สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องกันดาพาลุยพากินนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ กันดาก็จะพาไปดู จะพาไปดูต้นขนุนค่ะทุกคน พาไปดูต้นขนุนนะคะ ใครเคยเห็นบ้าง ลูกขนุนนะคะเขาจะมีสองแบบ ทุกคนเคยสังเกตไหมคะ ลูกขนุนเขาจะมีสองอย่างนะคะ มีแบบ ที่ เกิดขึ้นมาแล้วจะโต แล้วก็เกิดขึ้นมาแล้วเขาจะไม่โตนะเขาจะเน่าทิ้งเนาะ ทุกคนไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนต้นขนุนต้นนี้นะคะ ที่เราจะพามาดูวันนี้นะคะ มาดูนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็คือลูกเขาก็ออกเยอะมากเลยนะ แล้วก็แต่ละลูกนะคะ ต้นนี้ออกมารู้สึกว่าจะ โตแทบทุกลูกเลยนะทุกคน ดูค่ะเห็นไหมแม้แต่โคนต้นนะคะทุกคนดูดินี่ถึงดินแล้วนะ ถึงดินแล้วนะคะ แต่ว่าดู นี่คือแบบยอดที่เขาแตกออกมาใหม่นะคะ ทุกคน เนาะก็คือเขาโดนตัดใช่ไหมเขาโดนตัดเสร็จแล้วมันก็ แตกออกมาใหม่ แค่นี้เขาก็ยังเกิดลูกแล้วนะคะ ทุกคนแสดงว่าลูกดกมากๆนั่นนี่ นี่นะคะ นี่คือลูกขนุน เห็นไหม เห็นไหมคะทุกคนเห็นไหมคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ เต็มเลยค่ะ นี่ นี่นะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ ให้ดูนะคะ เราจะเปรียบเทียบให้ดูระหว่าง ลูกขนุน ที่เขาจะโตนะคะ ทุกคน ลูกที่เขาจะโตนะทุกคนเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวกันดาจะชี้ให้ดูนะคะ อย่างเช่นตัวต้นลูกนี้นะคะ ดูดูดู อย่างเช่นลูกนี้นะทุกคน สังเกตที่ผิวของเขานะคะ เห็นไหม เขาจะเป็นตุ่มใหญ่ๆนะคะ เป็นตุ่มใหญ่ๆ แล้วก็ ตรงก้านของเขาค่ะ ตรงก้านของเขาตรงนี้นะ ก็จะเป็นก้านใหญ่นะทุกคนดูดิ ก้านใหญ่มากๆเลยใช่ไหมคะ สำหรับลูกที่ไม่โตใช่ไหมคะ ลูกที่เขาจะไม่โตเนาะ ที่แบบจะไม่โตแล้วเขาจะเน่าทิ้งนะทุกคน เดี๋ยวมาดู นี่ ลูกนี้เลยค่ะ เห็นไหม ดูสี ดูสีและดูผิวของเขาค่ะ นี่ นี่ดูก้าน เห็นไหม แบบนี้นะคะ เขาจะไม่โตนะ เนี่ย แบบนี้เขาเอามาตำนะคะทุกคน เขาบอกว่าเอามาตำแล้วอร่อยมากเลยนะคะ ลูกโตๆนี่นี่นี่ นี่ อันนี้โตแล้ว เห็นไหม นี่โตแล้วนะคะ ลูกนี้ ลูกนี้ไม่โตแน่นอนค่ะทุกคน ลูกนี้ไม่โตแน่นอนนะคะ ดูจากก้านของเขาเนาะ ถ้าลูกที่เขาจะโตนะ เขาออกมานะ ก้านเขาจะใหญ่มากๆเลยนะทุกคน เขาจะใหญ่ออกมาเลยค่ะ ไม่มีลูกเล็กๆให้ดูเลยนะคะ นี่แหละลูกนี้แหละเล็กพอๆกับลูกเมื่อกี้เลย แต่ว่าดูก้านของเขาแล้วก็ดูผิว ดูผิวเขาจะเป็นตุ่มใหญ่ๆนะทุกคน นี่ค่ะ เห็นไหม เปรียบเทียบกับ ลูกที่จะไม่โตเนาะ ลูกที่จะไม่โตผิวเขาจะเรียบ แล้วก็ก้านเขาก็จะเล็กนิดเดียวแค่นี้เองนะคะ ใครเคยสังเกตบ้างเอ่ย แล้วก็ไอ้ลูกขนุนแบบเนี้ย ลูกที่ไม่โตเนี่ยนะคะ เขาเรียกอะไรทุกคน บ้านใครเรียกว่า บ้านใครเรียกว่าอะไรคะทุกคน มีใครรู้บ้าง นี่ เนาะ เขาเอามาตำนะ ลูกนี้ก็ไม่โตแน่นอน ไม่โตนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเขาจะเน่า นี่ค่ะ เห็นไหม เขาจะเน่าทิ้งแบบนี้เลยค่ะ นี่ ถ้าเป็นลูกเล็กๆ เขาจะเน่าทิ้งแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่เห็นไหมคะ เน่าทิ้ง เน่าทิ้ง ก่อนที่เขาจะเน่าทิ้งแล้วก็เก็บไปกินก่อนได้นะคะ นี่เห็นไหม นี่เน่าทิ้ง ลูกนี้โตนะคะ ก้านเขาจะใหญ่ๆนะ นี่ ลูกเล็กๆนี่ไม่โตแน่นอนนะคะ เพราะว่าก้านเขาเล็กนิดเดียวเห็นไหม ต้นเนี้ยดกมากๆเลยนะคะ ทุกคน มีแบบว่านู่นนะข้างบนนู่นก็เต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลยนะคะ กำลังลูกเล็กๆๆๆค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ดูกิ่งนี้ทุกคน กิ่งนี้เยอะมากๆเลยค่ะ ดู ดูนะคะ แล้วโตทุกลูกเลยนะทุกคน เขาจะโตทุกลูกเลยนะ มีแต่ลูก มีแค่ลูกนี้ลูกเดียวนะที่จะไม่โตนะ ดูนะคะ ลูกนี้ ลูกนี้ไม่โต ลูกนี้ร่วงทิ้งแน่นอนนะคะ นี่ร่วงทิ้งแน่นอน อันนี้ร่วงทิ้งแน่นอนค่ะ เด็ดได้เลยนะคะ เนี่ยเด็ดได้เลยเนาะ เนี่ยนะคะ ส่วนลูกที่จะโตเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ดู อ่า เห็นไหมคะ นี่ แบบนี้ไม่โตแน่นอนค่ะ ดูผิวเขาจะเรียบๆ แล้วก็ก้านจะเล็กๆนะ โอเค ก็ใครมีต้นขนุนนะคะ ลองไปสังเกตดูนะว่า ต้นขนุนของคุณเป็นแบบไหนนะคะ มีลูกเยอะไหม แล้วก็จะโตหรือเปล่านะทุกคน นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลยนะคะ นี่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 ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ ก็ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ